สบายดีทุกคนมีพาทุกคน ไปย่างหลินเนาะเป็นมื้อวันเสาร์แฟนพาไปย่างหลินแต่ว่านักการมันสิไปใส่แน่ทุกคนเบิ่งบรรยากาศทางหลังข่อย แกะกินหญ้าวิวงามงามพี่น้องสะออนเขียวอมทุมอากาศ สิบสาม องศาป้าหน่อยคุ้มหลาเขามาเบิ่งขอยแต่งตัวพี่น้องสองโตสามโตเสือป้านั่นมันยังคุ้มอยากพาข่อยมาอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศงามงามพี่น้องน้องแกะทั้งแกะทั้งหลังข่อยหลายหลายเห็นบ่ทุกคน
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางทุกคนที่ว่าเฮาผ่านมาแล้วข้อยก็ให้แฟนเขาจอดรถเนาะมาถ่ายรูปเบิ่งน้องแกะ ก็คืออยู่นี่เนาะจะเห็นได้เลยก็คือแกะงัวนกกระต่ายเนาะสิ่งที่เห็นตลอดเห็นประจำเนาะเฮาขี่รถมาต้องเห็น อยู่นี่คือวิวสวยวิวงามพี่น้องหญ้าเขียวอุ้มชุ่มพี่น้อง มันอยู่ในเขตชนบทพอ
ล่าสุดคือฝนตกจ้ะพี่น้องเขาบอกว่าเขาจะพาเขาไปใส่สับฝนตกบรรยากาศข้างทางพี่น้อง
ฝนฝอยทุกคนบรรยากาศเหมาะแก่การนอนขนาดเลยข้อยเลยจะกลับบ้านเมือนอนพี่น้องท้าวก็บ่ยอมบอกซะว่าสิพาข้อยไปไสพี่น้อง
พาข่อยมาเบิ่งนกเขาพี่น้องนึกว่าพามาสั่งพาเบิ่งนกเขาบรรยากาศบ่ค่อยมีคนปานใดเพราะว่าอันเขาจะเอานกเขาโตที่มันเก่งๆเนี่ยออกไปโชว์งานอย่างสักอย่างในตามที่ว่า อันอยู่หน้าเคาน์เตอร์เขาจะบอกเนาะเพราะว่ามันจะบ่มีนกเขาที่แบบว่ามันฉลาดมันฝึกมันบินตลอดสินะพอมันออกไปโชว์งานเนาะก็เลยได้มาเบิ่งแต่นกเขาที่ว่ามันบ่ได้ออกโชว์งาน What is eagle?
Yeah, it's a
Eagle owl?
no, it's a stepple eagle. It's a European eagle owl.
Eagle owl. โอ้โหหูแลตาเพิ่นตาเพิ่นตัวนี้ตัวสีขาว แต่พอเห็นมันเบิ่งเบิ่งหน้าไม่ให้เบิ่งได้เบิ่งหน้าหั่น
What is
Ferret.
Ferret?
Mm-hmm.
How many?
There's three.
Hello? Get up! Get up! Are you hear me? Oh, three. คล้ายๆกับหอกกระแตบ้านเฮานะพี่น้องคล้ายๆกันเลย แต่ว่าสีมัน สีสีมันอยากปนสีดำสีอันนี้เหลือ
They
ง
they hunt and kill rabbits.
They kill rabbit?
Yeah.
What? But they small.
Mm. Yeah, but they have very sharp teeth. They're like a they like yeah.
แฟนเขาว่าสัตว์ตัวนี้นะมันมักอันกินกระต่ายหั้นนะมักขากระต่ายว่าซั่นบ้านเฮาเอิ้นหยังจอนพรวะแม่นว่าจอนพรบ่แม่นติข้อยก็บ่เคยเห็นจอนพรจักเทื่อเป็นตัวไหนจอนพรก็ได้ Honey, look like a when I'm talking, like a he understand or she understand what I'm talking. Hello, see, see. Ah, <laughs> ow, wow, I'm here. อู้ตายพี่น้องหัวเนี่ยสามารถหมุนได้ร้อยแปดสิบองศาขากอีดีไว้อู้ไปละไปคุณละ
It's had enough here.
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง Hello, Hello, you hear me? Huh? Hello? Are you cold? Honey, I think they cold. It's cold. Yeah, like me. ขอคิดแล้วมันหนาวพี่น้องเว้ยมันบ่ติ้งจะกู้อยู่ Hello. See beautiful honey. Hello. White. Are you hear me? Hello. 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 ตามันใหญ่ใหญ่พี่น้องจะเป็นตามัน ตา ตาใหญ่ดิฮู้ฮู้อ้าว
มันจะเป็นฟาร์มนะทุกคน ฟาร์มที่เขาเจ้าเลี้ยงนก เป็นมินบ้านเฮาก็เจอนกเขานี่แหละไป นกเขานกอินทรีนี่แหละแต่เป็นบ้านเฮาเอิ้นเนาะ มันก็คล้ายๆแบบนี้แต่เป็นนกที่เขาเจ้าเลี้ยงหั้นนะ ถ้าเป็นมื้อปกตินะเราจะสามารถแบบจ่ายเงินเนาะแล้วก็ผู้หนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าพาวนี่แหละ เพื่อแบบเราไปจับนกหั้นนะแล้วให้นกมันบินมาหาเราซี้นะ บินมาจับแขนจั่งซี้นะ แล้วก็ถ่ายรูปกับนก แต่ว่านกที่เขาเจ้าฝึกหั้นนะ ฝึกให้มันได้ถ่ายรูปแล้วก็ให้มันสนิทกับคนหั้นนะ ก็คือเขาจะเอาออกไปโชว์ในงานเนาะ ฉะนั้นก็คือจะเหลือแต่นกที่ยังบ่ทันได้ฝึก มันก็คล้ายๆแบบนี้จ้ะทุกคน มันจะมีนก ส่วนหลายก็จะเป็นนกหั้นแหละทุกคน เป็นพวกนกอินทรีนกเขา แต่มันจะมีหลากหลายสีสันให้เราเบิ่งเนาะ ส่วนหลายก็จะประมาณนี้เลย แฟนข้อยพามาเบิ่งเนาะ ส่ำกับเด็กน้อยพี่น้อง พาข้อยมาเบิ่งนก เบิ่งแหมหั้น ย้านข้อยเหงาว่าซั้น ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ว่าแต่เพิ่นพักเวียกเนาะ ก็มีแต่พาเราไปนั่นไปนี่ ในใจข้อยนะพี่น้อง ข้อยคืออยากนอนอยู่เรือนอย่างเดียว บ่แม่นอิสังดอก เพราะว่าอากาศอยู่นี่หั้นนะ มันอากาศเหมาะสมแก่การนอนหลายที่สุดพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ใส่สิเฮ็ดเวียกงานอิหยังหลวงหลายเนาะ แต่ละมื้อก็มีแต่ว่าตื่นแต่เช้าหั้นหยัง ไปเก็บเครื่องเข้าทุ อั่น เก็บถ้วยเก็บบ่วงหั้นนะ เข้าเครื่องล้างจานเนาะ แล้วบางทีเก้าโมงสิบโมงข้อยอาบน้ำแต่งตัวหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้อยก็ไปเกลือแกะ ลูกแกะหั้น หลังจากนั้นก็บ่มีเวียกเลยพี่น้องก็มาช่วยแม่แฟนหั้นแต่งกินเนาะ เฮ็ดดินเนอร์ ก็ช่วยเลาเฮ็ดกินก็กินข้าวกินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ บางมื้อเนาะแม่ของแฟนก็พาไปชอปปิง พาไปเจอหมู่ ส่วนหลายก็บ่ได้มีเวียกมีงานอิหยังหลวงหลายดอกพี่น้อง ก็ปกติแบบ มันก็คืองานเกษตรก็เนาะ ถ้ามันก็จะมีอยู่ มีเป็นบางมื้อเนาะ เขาเจ้าก็พาข้อยไปช้อปปิ้งไปนั่นไปนี่เนาะ สุดท้ายเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ บ่มีอิหยังหลายพี่น้อง ส่ำกับเด็กน้อยจ้า เขาเจ้าพาข้อยมาเบิ่ง มาเบิ่งหยังพี่น้อง มาเบิ่งนก หลังจากนั้นเราก็กลับเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบเนาะจ้า เอาไว้คลิปหน้าเนาะทุกคน ข้อยจะพาไปเบิ่งตึกตัวนี้นี่จ้ะ เพราะว่ามาแว่แล้วจ้ะ มาแต่เบิ่งนกแล้วก็มาแว่ แต่ว่าคลิปมันสิยาวเกินไปก็เลยว่าอยากตัดเป็นสองคลิปเพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันจ้า ถ้าติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอบใจหลายๆ ไปก่อน บ๊ายบาย